สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายธัญกรก็สิพามาเบิ่งนี่แหละ เขาว่า มนุษย์และสัตว์โลก สัตว์โลก บ่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม แต่ที่แน่ๆ เพศแม่ เขาปกป้องลูกเขาค่ะ เบิ่งแหน่ ขนาดเอากะละมังออก เขาอาศัยอยู่ใต้กะละมังเนาะค่ะ โจมกะละมังออก บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เขาปกป้องลูกเขาค่ะ เบิ่ง บ่สามารถว่าสิเอาออกย้ายหนีจากเขาได้ ลูกเขาออกจากกันบ่ได้เด้ค่ะ เขาจะต้อมลูกเขาเข้ามาค่ะ เอาตีนของเขา แล้วก็เอาปากของเขาต้อมเข้าหากันเลยค่ะ คนที่เป็นแม่เนาะ บ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือลูก หรือว่ามนุษย์ บ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือคน เขาก็ปกป้องลูกเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ เป็นตาฮักเนาะค่ะ พยายามกวด เอาปากของเขากวดลูกของเขา เข้านำกันค่ะ แล้วก็เอาตีนของเขานี่หยุมไว้ค่ะ การปกป้องของผู้เป็นแม่เนาะ เขาจะปกป้องลูกของเขาค่ะ ก็คือมนุษย์เฮานี่ล่ะ คือคนเฮานี่ล่ะ ปกป้องลูกของเฮาเนาะ เฮาเลี้ยงมา เฮาออกมา เฮาก็ฮักลูกเฮา ปกป้องลูกเฮาทุกอย่าง ก็สิเหมือนกันล่ะค่ะ สัตว์โลกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่กล้าแม้แต่กระทั่งที่ออกจากข้างลูกเลยค่ะ ย้านลูกเกิดอันตราย เขาก็สิปกป้องลูกของเขาค่ะ ไต่ออกจากกันบ่ได้เด้อค่ะลูก เขาก็จะต้อมเข้า เอาตีนเอาปากเขากวดต้อมเข้ากัน จ้า